บายดีพ่อแม่พี่น้องมอดสุข,สขก,กุศลโขก็สองนี้ชาแนลเนาะมื้อนี้เฮาอยู่เฮือนอยู่บ้านน้ำยาบมูเผาดองแข้งบ่แกวเนาะเฮาสิมาเฮ็ดอบหมักฟักใสไข่เนาะทานผู้ชมนี่หมักฟักเฮามีหมักฟักน้อยมีช่องน้อยหมักฟักจิ๋วเนาะช่องหน่อยแล้วกั๊บอันนี้ก็ไข่เนาะอันนี้ก็เมน,นูแบบเอ่อ เป็นเพลเอกของเฮาเนาะไข่นี่ก็แบบแล้วก็กะทิแล้วก็กวกน้ำตาลเนาะส่วนประกอบก็กมีประมาณนี้แหละไข่กับกะทิน้ำตาลน,นี่แล้วก็นี่เ,นอเอาฝากเนาะก้อนอีเอาไข่เอายังไซนี่เฮามาอ่าเฮามาเจาะมาฝากก้อนเนาะให้เป็นหูเป็นบอลอันเอาไข่ใไ่นะน่ะเอามีดเนี่เนาะเจาะนี่เฮาก็เจาะมาฝาก bèn là nịp lời <laughs> lạ đi mà Tí dì kháy nó, nọ Bác này nói sắm đi nịp kháy khâu núi, Bác ăn là tí nó Hai bữa nói nói cho nè Sơ

ีให้มันน้ำตาลก็บอัน้ละลายเนาะกับไข่เดี๋ยวเอากะทิใส่เอาใส่ทางนี้เลยเนาะกะทิกะทิก,ทก็เป็นข้องไทยเนาะทางผู้ชมกะทินี่นะกะทิฟงสำเร็จหูตราซาวไทยประมาณน,านี้เลค่ะก็คิดว่า ไล่เสียบไล่ใช่ไล่มันไล่เนาะโอ้ทางผสมนะก,กินขนาดโอเคหลังจากที่เขาตีไข่ตีอะไรทำไมนี่มันผสมเขามันเขากันเมืเ่อไรเขาเอามาหายเซอันนี่ชิ้ ok, nó thằng chú hôm nay hào còn, sẽ nay mặc này, này liền nó, biếu hào đi ăn này mặc ăn vậy nó, chắc mình thay không? nó, hào còn size ăn sẽ rồi nữa. Ê, mỏ thì kia về nó Một phát Mỏ Nó Cả nào mình đừng hay mỏ xưng nè khay pha ta vậy nè con ạ Thái nè con ạ Em mà bớt cái cây nữa Mình ta เอาแล้วนะท่านผู้ชมอบหมักฝักไส้ไข่ของเหาก่อนหนึ่งมาเป็นทีเห่หอยแล้วนะั่นยังห่อๆอยู่เลยแล้วหายผาหายเบิ้งเด้อเป็นจะได้แตกนะท่านผู้ชมเอาจะเนียตามันแตกเลยเนาะว้าวฮู้ฮูให้หน่อยนะ <c oughs> เี่ยน้อท่านผู้ชมหอนะ ยอดนะท่านผู <marijuana> و, honey, ้ชมวันนั้นเซลอะไรใส่ซ้มมี่ท่านผู้ชมเ่าปาดออกมาเนาะเดี๋ยวห่อปาดทั้งชองเนาะเพราะว่าเ่าก็ยุคครบแล้วเนาะอย่างแต่ลานทุนนี้เขาไปยุ่งเนาะไปขอให้เนี่เขาเองนี่กินบอยอดนี่ก็คืออบมักฝักใสไข่เนาะเดี๋ยวอะหอยเหลืองกินเ่าปาดอลไรกินเหลืองกินเลยเนาะไม่พรอไหนมาตังเลย อันนั้นอีก็เฮาอิลงมือซิมเลยเนาะว่ามันจะสาดไดเสียบเสแสปซิมลโโเลยล<ะ>อเอาบุา๋งนับเลยเป็นว่าสา่สแส่นออบหมกฟักไข,ไข่เนาะลองซิมบุง้งดูห้องลูกสาวแท้โอแสบโอ้แสบยี่หี่น้อนอีก็คือพอกับแมนนะ

นำมันนมาไขก่อนเสียก็ไขอย่างนี้นี่น้ำตาอะงเน้ำตาเนะน้ำตาใน่กะทิน้ำตาในกะทินทำเนี่ยเสียไม่ให้คุณผู้ชมแรงสิอันนี้ก็คือทุกคนอบมักฟักใส่ไข่เนาะของเฮามาเนี่ยก็ถ้าคุผู้ชมคลิปนี้ก็ว่าไม่ยังไงมีแต่เฮยมาอบมักฟักใส่ไข่ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะไว้พบกันในคลิปต่อไปบ๊ายบาย